สอยสอย สาวส่ำน้อยบ่ฮู้จักศรคีรี บาดเขาพาไปบวชชี <laughs> พอทีนะคุณ การุณผู้หญิงเถิดนา ว่าเด้ <laughs> จั่งซี้ก็ว่าสอยพี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปที่แล้วสาวตุ้มว่า หว่างหนึ่งนี่สาวตุ้มมาบ่ทัน ไทบ้านเว้ากันเรื่องหยังคุณพี่ว่าซั่น คุณพี่เพิ่นละตอบสาวตุ้มมาว่า หว่างหนึ่งหั้นน่ะ สาวตุ้มมาบ่ทันน่ะ ไทบ้านเว้ากันเรื่องว่าหูเจ้าตี่ว่าซั่น โอ้ยเนาะ จะแม่นเว้าคัก <laughs> ก็ยอมรับอยู่ล่ะพี่น้อง มันบ่เข่งแล้วเด้หูซุมื้อนี้ หูมันตึง <laughs> โอ้ย ซี้นมันโยดมันย้อยเนาะพี่น้อง คือว่าคนมีอายุมันสิย้อยสิโยดไปเบิดซุหม่องซุบ่อนเด้ ผู้ลางคนนั่น ยุ่มเยี่ยวก็บ่อยู่เด้ สาวตุ้มยังยุ่มอยู่อยู่ ยุ่มหลายอย่างได้อยู่นะ <laughs> นั่งเว้านัวหัวม่วนตามความจริงสาวตุ้มน่ะ ว่าสิไลฟ์สดอยู่ระเบียงบ้านหลายเทื่ออยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีเพื่อนบ้านอยู่ทางล่างเนาะ กับอยู่ทางข้างจั่งซี้ ย้านมันรบกวนเพิ่น สาวตุ้มก็เลยบ่ไลฟ์สด แต่ว่าอันมาเว้า ก็บ่เว้าแฮง เว้าค่อยๆ เบิ่งบรรยากาศแถวเฮือนสาวตุ้มเห็นบ่ อันพู้นคืออีเกิ่งเนาะพี่น้อง เขาก็สิยิ้มแฉ่งนิดนึงอีเกิ่ง อันนี้คือดอกผักชีสาวตุ้ม ผักชีลาว คูเต็มพื้นอยู่ ก็เอามันไว้หั่นล่ะ ว่าสิปลูกบักพริกพะพายปีนี้ คือสิบ่ได้ปลูกดอกพี่น้อง เป็นเมื่อย แม่นสิได้ซื้อเขากินอีกล่ะ <laughs> ขี้คร้าน มันเมื่อย เฮ็ดงานมามันก็เมื่อยเนาะ กินข้าวกับปลาแซลมอน หมกปลาแซลมอน หมกใส่หมกหม้อ น้ำอุจุ เอาข้าวเหนียวจ้ำ แซ่บแซ่บพี่น้อง หมกหลายเติบ กินเมื่อวานยามมื้อแลง กินมื้อนี้ยามเที่ยง กินมื้อนี้ยามมื้อแลง เหลือไว้กินมื้ออื่นอีก ยามมื้อเที่ยงกับยามมื้อแลงสองเทื่อ สาวตุ้มก็เลยมาข้าวหนึ่งหั้น มาข้าวแล้วแล้วก็โต่งน้ำมวกไว้ ประโยชน์ของน้ำมวกเด้อพี่น้อง เอามาสระผม สาวตุ้มนั่นแต่เป็นเด็กน้อยนั่นสระผมด้วยน้ำมวกเด้ มันบ่มียาสระผมเนาะ ไปซื้ออั่นแชมพูซันซิลกระป๋องน้อยๆจั่งซี้นะ ซื้อแฟซ่าแหน่เอาซันซิล <laughs> ไปซื้อบ่ได้ใช้ดอก ไปซื้อให้เอื้อย เพิ่นใช้ให้ไปซื้อ บัดห่านั้นก็เอากระป๋องน้อยน้อยมันน่ะ บีบใส่น้ำ ยอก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 เอามาใส่หัว มันก็บ่มีฟองดอกพี่น้อง ย่าสาวตุ้มก็เลยว่าเอาน้ำมวกนั่นมาสระว่าซั้น ผมจั่งมื่นว่าซั้น ตั้งแต่พู้นแหล้วมา สาวตุ้มก็เอาน้ำมวกสระผม โต่งมาข้าวแล้วก็โต่งไว้นะ น้ำใสใสมันก็เอาไปให้หมูกิน น้ำข้นข้นมันนี่ก็เอามาหมักสระผม โอ้ย ผมมื่นผมสลวย สาวตุ้มเป็นคนผมสวยมาแต่โดนแต่ใดแล้วพี่น้อง แต่ว่าเนื่องจากกรรมพันธุ์เนาะ อีแม่สาวตุ้มเธอเป็นคนหัวหงอกไว อายุ 18 ปีสาวตุ้มก็เริ่มมีหัวหงอก ส่วนลูกสาวสาวตุ้มอายุ 13 ปีเริ่มมีหัวหงอก ตอนนี้เธออายุ 28 29 ปี หงอกใกล้สิส่ำสาวตุ้มแล้ว ส่วนสาวตุ้มนี่ก็สิปล่อยให้มันหงอก ทางพี้หงอกลงมา ตัดทางพี้ขึ้นไป ถ้าสิมาบรรจบกันผมก็สิเป็นทรงดอก ทรงกระทุ่ม <laughs> ก็สิผมสั้นซะบ่บาดพี่น้อง คันแม่นสาวตุ้มผมสั้นก็สิเป็นคือผู้เฒ่าบ้านเราเนาะ ผมก็สิสั้น ก็สิเซามีผมเซ็กซี่เด้บัด แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิ คิดว่าคือสิบ่ให้ผมสั้นดอก เพราะว่าลูกสาวลูกชายสาวตุ้มก็บ่มักให้แม่ผมสั้นนะ อีกอย่างหนึ่ง อย่างสองก็คือสาวตุ้มเป็นคนรูปร่างใหญ่เนาะ ใหญ่ไปเบิดซุหม่องซุบ่อนพี่น้องเอ้ย ใหญ่ไปตั้งแต่พี้ล่ะ อุ้ย พี้ๆๆๆ ลงไปฮอดพี้ <laughs> เป็นคนของใหญ่ว่าซั่นเถาะไป บัดนี้คันหัวน้อย ทั้งหม้องอื่นส่วนอื่นใหญ่มันบ่สมส่วน ก็เลยสิบ่ผมสั้น ก็สิเอาไว้ผมยาวจั่งซี้ล่ะ ก็เลยสิมาบอกพี่น้องว่าประโยชน์ของน้ำมวก น้ำมวกก็คือน้ำม่าข้าว น้ำซาวข้าวนั่นล่ะ ส่วนหลายก็สิเป็นน้ำข้าว ข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่า ข้าวเหนียวมันมีเมือกหลายนะ น้ำมันก็สิข้น ส่วนข้าวเจ้านี่สาวตุ้มบ่เคยเอาสาจักเทื่อ คันผู้ใดว่านั่นก็ลองเฮ็ดเบิ่งข้าวเจ้า แต่สาวตุ้มนี่คันสาวตุ้มหม่าข้าว สาวตุ้มก็สิซาวข้าวแม่นบ่ล่ะ ปล่อยให้น้ำมันตกตะกอน สาวตุ้มก็สิเอาน้ำใสถิ่ม เอาน้ำใสไปหดต้นไม้ แล้วก็เอาน้ำข้นมันนั่นใส่ขวด ใส่ตู้เย็นไว้ คันยามสิใช้ วิธีการสาวตุ้มสิบ่เอามาสาธิต แต่ว่าสิเว้าสู่ฟังเนาะ คันยามสิใช้ก็เอาน้ำข้าวน่ะไปต้ม มันเป็นน้ำใสๆ น้ำข้นๆ น่ะนะ ปาดเปลือกบักส้ม ล้างซะก่อนเด้อ เปลือกบักส้ม ล้างให้สะอาด บ่ซั้นก็เปลือกบักนาว หรือว่าผู้ใดอยากได้กลิ่นอิหยังก็ซ่าง ในแชมพู ในน้ำยาน้ำมวกน่ะ ปาดใส่ ผิวบักนาว ผิวบักกูด หรือว่าผิวบักส้มเฮานี่ล่ะ ต้มโฮมกัน ต้มใส่กัน บ่ต้องเดือดอุกๆ เด้ ต้มให้มันอายห่วยๆ แล้วก็ปล่อยไว้สัก ปล่อยให้มันอายห่วยๆ สนั่นไฟอ่อน สัก 5 นาที หลังจากนั้นก็ปลงลง เอาไม้สักกะลายเฮาน่ะ บี้ บี้ บี้เนาะ จกก็ได้คันเจ้าบ่ฮ้อน <laughs> บี้มัน ทั่งมัน จึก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  ให้น้ำหอมมันแตกออกมา หลังจากนั้นก็ปล่อยปะไว้ให้มันเย็น สิสระมื้อนั้นหรือสิสระมื้ออื่นก็แล้วแต่เจ้า เอามาชโลมผม ผมเฮาธรรมดานี่แหละ เอามาชโลม หมักไว้สัก 15 ถึง 30 นาที แล้วแต่ว่าผมไผ คันผมเส้นใหญ่ก็เอาไว้เหิงเติบ 30 นาทีพู้นล่ะ คันผมเส้นน้อยเส้นบางจั่งซี้ คือผมสาวตุ้มนี่ 15 นาทีก็พอเพียง ก็ไปสระออกธรรมดานี่แหละ ใส่แชมพูเฮานี่ล่ะธรรมดา แต่ว่าสมัยสาวตุ้มเป็นเด็กน้อย ล้างออกแล้วก็แล้วเนาะ แต่ว่าล้างให้สะอาด บาดก็สระด้วยแชมพูเฮานี่ล่ะ เสร็จแล้วก็เอา แล้วก็เอาครีมนวดผมใส่ หลังจากหั้นผมเฮาก็ล้างออกนะ ล้างออกให้สะอาดเลยเด้อ เอาผ้าขนหนูซุบๆๆ หมาดๆ สิปล่อยให้แห้งเองหรือว่าสิเป่าก็ได้ ผมเฮานี่ก็สินุ่มสลวย แล้วก็หอม หอมเปลือกผลไม้ที่เฮาเอาใส่ต้มในกัน คันใส่ส้มก็สิได้กลิ่นส้ม ใส่บักนาวก็สิได้กลิ่นบักนาว ใส่บักนัดจั่งซี้ก็สิเป็นกลิ่นบักนัด แล้วแต่เจ้าสิใส่จั่งซี้นะ หรือว่าเจ้าสิเอาผงวานิลามาต้มใส่ก็ได้ ก็สิได้กลิ่นเป็นวานิลา เพราะฉะนั้นสาวตุ้มนี่เฮ็ดสีผมเด้ เฮ็ดคักสีผม แต่ว่าผมสาวตุ้มบ่เสียเด้พี่น้อง ก็สิสลวยจั่งซี้ล่ะ สาวตุ้มก็เอาเคล็ดลับความสวยของเส้นผมมาบอกพี่น้องเนาะว่า ใช้น้ำมวก เดือนละเทื่อก็ยังดีนะ ดียิ่งกว่าครีมหมักผมอย่างอื่นเด้ ครีมหมักที่เฮาเอามาหมักผมเนี่ย น้ำมวกนี่ดีกว่าสำหรับสาวตุ้มเด้อ ผู้อื่นสาวตุ้มบ่ฮู้ เพราะว่ามันบ่ได้ผ่านการทดลองจากแพทย์ผิวหนังเนาะ แต่ว่าความรู้สึกของเฮาเองนี่ล่ะ ส่วนผมหงอกนี่สาวตุ้มบ่สามารถที่ช่วยเหลือผู้ใดได้ <laughs> เพราะว่าเจ้าของก็พ้อปัญหาผมหงอก ฝากพี่น้องไว้ สำหรับการดื่มนี่ ผู้ใดมักดื่มก็มีความสุข คือสาวตุ้มนี่แหละ คันผู้ใดบ่มักดื่มก็สิแหย สิหยีหน้าหยีตา ใหม่ๆ สาวตุ้มก็ดื่มแล้วก็มีอาการหยีหน้าหยีตานั่นล่ะ แต่ว่าตอนหลังมาก็แซ่บ มื้อใดบ่ดื่มก็ โอ้ ส้มปากแท้ว่าเด้ <laughs> แต่ว่าสาวตุ้มบ่ได้ดื่มวิสกี้เด้อพี่น้อง สาวตุ้มดื่มบ่แชมเปญก็ไวน์ อันนี้แชมเปญเนาะ สำหรับคลิปผมสลวยเคล็ดลับสาวตุ้มก็ฝากพี่น้องไว้เนาะ มาฟังมาม่วนกัน เว้านัวหัวม่วน สาวตุ้มเป็นคนแบบนี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปเบิ่งพี่น้องไลฟ์เนาะ หลังจากหมู่รุ่นเก่าๆ ผ่านเบิดแล้วก็บ่ได้ไลฟ์เนาะ อย่างป๋าจัน อย่างธนากรเที่ยวไทย อย่างน้องสาววึ่ง อย่างเศรษฐีหมื่นล้านจั่งซี้เนาะ บ่ได้เข้าไปฟัง มันบ่มีแล้วเนาะ รุ่นเก่าๆ ก็เบิด ก็ผ่านกันแล้ว ก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไป ก็บ่ได้เข้าไปในไลฟ์ บ่ได้เข้าไปสอย บ่ได้เข้าไปเว้าเนาะ อีกอย่างหนึ่งแม่นมีอยู่ สาวตุ้มก็บ่มีเวลาเข้าไปดอก เพราะว่าเฮ็ดงาน ก็เลยหิวสอย ก็เลยมาสอยสู่พี่น้องฟัง <laughs> เล็กๆ น้อยๆ เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้วเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ โอ้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจแก่สาวตุ้มด้วยนะคะ <laughs> จุ๊บจุ๊บ